สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตามไปส่งยายเพ็ญที่บ้านหน่อยค่ะ ไปค่ะ กำลังเดินทางค่ะ แต่ความจริงถึงบ้านแล้ว แต่ว่าสถานการณ์การเดินทางค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เตรียมพร้อมค่ะสำหรับที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดค่ะ ทีนี้ไม่ใช่ต่างประเทศค่ะ ต่างจังหวัดค่ะ กระเป๋าอะไรก็เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เดินทางไปต่างจังหวัดด้วยกันค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะเพื่อนๆ ก่อนขึ้นรถค่ะ <laughs> ลูกสาวมองหน้า ไม่ให้ถ่าย <laughs> สตริง <laughs> ก๋วยเตี๋ยวค่ะเพื่อนๆ จะได้อิ่มๆท้อง นั่งรถจะได้หลับ คิดว่าไม่หลับหรอกค่ะ เพราะว่าเดินทางกลางวันค่ะ ปกติเดินทางกลางคืน แต่ครั้งนี้เดินกลางวันค่ะ เพราะว่าลูกจะได้เห็นหนทางด้วยว่าทางไปบ้านแม่มีอะไรบ้าง <laughs> ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วค่ะ ใกล้จะออกแล้วค่ะ บนรถประจำทางค่ะ พักทานอาหารค่ะเพื่อนๆ บขส จังหวัดโคราชค่ะ เนี่ยโซเฟียซาลาเปา อร่อยนะ แม่ชอบ เนี่ยซาลาเปา เอาไหม ฮะ ซาลาเปา ซาลาเปา ซาลา ซาลาเปานี่
ไก่หมูสับจ้ะ
แลกไม่ได้ใช่ไหม ต้องซื้อใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้จากเงินสดจ้ะ
เอาสองอันใช่ไหมลูก เป็นไส้อะไรคะ
หมูสับจ้ะ
เอาสองอัน ฮะ เออ เอาอันเดียวก็พอ เขาเอาอันเดียว
หัวรถใครยังคะ
เออ ของนิดหน่อย นี่ดิ นี่จังสีก็ได้นี่ นี่จังสีก็ได้นี่ อะไรที่มัน มันบ่แพงก็แจกได้หลายที่สุดนะ นี่จังสีเนาะ มันวะ ซื้อของฝาก ซื้อของฝาก อืม ลูกอ่ะ อันนี้ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ แต่ของมันหนักๆทั้งนั้นเลย ต้องหาของเบาๆหน่อย ของฝาก ของฝากค่ะ เอาไปฝากเพื่อนๆค่ะ ไม่ใช่เพื่อนๆค่ะ เด็กๆค่ะ เต็มตะกร้า เดี๋ยวจะซื้ออีกค่ะ ไปฝากเด็กๆมาเยอะค่ะ ลงจากรถบัสเลยค่ะ รถบัสประจำทางค่ะเพื่อนๆ ถึงตลาดบ้านเราเลยค่ะ รถจอดแล้ว ดูสัมภาระสิคะพลุงพลัง <laughs> ทั้งกระเป๋าหน้ากระเป๋าหลัง <laughs> แล้วก็ เต็มเลยค่ะ <laughs> ย้ายบ้าน ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วรถก็เริ่มถอยหลังกลับค่ะ รอรถมารับเข้าเอ่อบ้านค่ะเพื่อนๆ โอ้ยถึงบ้านแล้วเด้ออีพ่อแม่เอ้ย ถึงบ้านแล้วเด้อ เอออุ้ยคือจังเอาใส่มาไว้หน้าบ้าน คือจังเอาใส่มาไว้หน้าบ้าน
ใส่มันขาดออกจากเหือนแล้วก็
บ่ใส่นี่ไหม
จ้ะ
เอาไปเอาออกไปโหลด ใส่เนี่ยเอาออกไปโหลด เออ ถึงบ้านเลยเด้อพี่ใบเอ้ยพ่อ แม่เอ้ยพ่อกินแม่ผมถึงบ้านแล้ว โชคดีไม่ใช่ เจ้าที่เจ้าทางเดี๋ยวลูกขอจะถูกเทียน บอกถึงบ้านเลยเด้อ โชคดีโชคดี เอ้ย จุดธูปบอกกล่าวคุณพ่อคุณแม่และพี่สาวที่เพิ่งจะเสียชีวิตไป แล้วก็บอกกล่าวถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทางที่นั่นให้ปกป้องคุ้มครองรักสมรักษาค่ะ เป็นการเคารพบูชาระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกณทุก ท่านที่อยู่ที่นั่นท่านจะได้ดูแล รักษาค่ะ แบ่งเสื้อผ้าเก่ากันค่ะ ชุดแรกค่ะ เดี๋ยวก็ตามมาอีกค่ะ เลือกเสื้อผ้ากันค่ะ เสื้อผ้าเก่า ดีกว่าจะทิ้งเอามาคนไหนใส่ได้ก็ใส่ค่ะ มีประโยชน์ค่ะ อร่อยกันใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆ ครึ่งหนึ่งเลยค่ะ ทันค่ะ
หลง
<laughs> ถ้าจะมาก็ทันค่ะ
เอ้ยเต้านี่คือมีอย่างเดียวบ่มีอย่างอื่น
มีหยังไหน
เอามีหยังอีกล่ะ
อร่อยกันใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆ ครึ่งหนึ่งเลยค่ะ ทันค่ะ <laughs> ถ้าจะมาก็ทันค่ะ
เอ้ยเต้านี่คือมีอย่างเดียวบ่มีอย่างอื่น
มีหยังไหน
เอามีหยังอีกล่ะ